เฮ้ย เรื่องที่วิวทำกับกูมันเหี้ยมากนะเว้ย พวกมึงจะไม่ทำอะไรกันหน่อยเหรอ
คือเรารู้เว้ยว่าเรื่องที่พี่บิวทำมันเหี้ยมาก แต่ว่า เราว่าพวกเราช่วยอะไรเธอไม่ได้เลยว่ะโซน่า
ทำไมอ่ะ พวกมึงเป็นบ้าอะไรกันวะ
เราขอโทษนะเว้ยโซน่า
พวกมึงแม่ง ขี้ขลาดที่เหี้ยเลยวะ พวกมึงจำเอาไว้นะ พวกมึงจะต้องเสียใจกับสิ่งที่พวกมึงทำ
เอาไงกันดีวะ
ไม่รู้ด้วยว่ะ
กูอยากช่วยโซน่าวะ
แต่ถ้าช่วยโซน่าพี่บิวมันจะบอกเรื่องเรากับเจลนะเว้ย
ช่างแม่งดิกูไม่อยากสนอะไรอยู่แล้วอะ
มึงใจเย็นดิวะไม่ใช่กูไม่อยากช่วยโซน่านะเว้ยแต่ถ้าตอนนี้ให้เลือกอะกูว่าพวกเรา save ตัวเองก่อนดีกว่ามึงฟังกูนะเว้ยเพโต้กูขอละ